Hello guys, my name is Junior
สวัสดีจ้า
and this is my grandma. And we have a wood.
Yeah. คือลูกตาล
Oh, it's ton.
ตาล ฝานฝานแล้วแช่ตู้เย็นไว้เย็นๆกินน้ำกันเนาะ คุณผู้ชม
Yeah, it's ton.
นะจูเนียร์จูเนียร์นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร ยายรู้
I don't know.
<laughs> ยายก็บ่รู้คือกัน
I think it's ton.
นะ
Ton.
ถอน <laughs> อันนี้มันได้มันมีกี่อันเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ มีอันเดียวเหรอ
Yes.
แล้วเราจะใส่พอไหมเนี่ย
No, two.
เราจะปอกปอกใส่ตรงเนี้ย
Two.
ไปแช่ตู้เย็น
It's two.
ลองดูเนาะ
The
ใช่ไหมสดๆเย็นๆเจี๊ยบๆหวานจูเนียร์ที่โรงเรียนเคยกินบ่จูเนียร์แบบนี้
Wow, oh no, no, no.
ไม่เคยมีเหรอลูก
No.
ดูอาหารกลางวันเขาเอิ้นหยังก็อยู่โรงเรียน
Lunchtime.
แล้วอะไรที่เขาบอกว่าอัน
Milk time.
อะไรนะ
Snack time.
snack เออ snack time มีอย่างแน่ snack time
Sandwich
อ๋อ
and bean.
Bean มัน
ถั่ว
คืออย่างถั่วโอ้เขาให้กินถั่วด้วยเหรอ
Yes, and bread
โอ้
and red bread.
บางวันล่ะบางวันนะบางวันน่ะมีอย่างอีกไหมบางวัน
No, no, no.
โอ้ไป snack time มันสิตอนไหน ตอนบ่ายตอน
บ่ายหนึ่ง
โอ้
ไม่ไม่ไม่บ่ายสองบ่ายสอง
แล้วเนี่ยกินหมดว่า snack time
Yes, I do.
โอ้เก่งค่ะมีนมนำบ่
No.
โอ้แล้วมีน้ำหยังสิ
Huh?
มีน้ำอะไรถ้าไม่มีนม
A lot.
ร้อน
A lot. There's more.
อืมเดสมอ
Yes, there's more.
อืมเนี่ย small small เนี่ยแค่มา big big โอ้
And biggest.
อืมแต่ได้แหละเพื่อนจูเนียร์เพื่อนจูเนียร์คนใดร้องไห้เก่งกว่าหมู่อยู่โรงเรียน
Yes. Shiva.
อืม
Shiva.
บ่
And I'm home.
โอ้ <laughs> เขาเป็นลูกคนเดียวนะ
What?
อืมเป็นลูกคน เดียว
My mom? Where's my mom?
ไอ้จูเนียร์ให้เก่งบ่อยู่โรงเรียนอืม
Hold up, I gotta go get some. I will put this in the trash.
อืมจูเนียร์อยู่ห้องอยู่ชั้นใดแล้วอืมจูเนียร์อยู่ชั้นใดแล้ว
เอาพูดสิ
โอ้ยถามก็ไม่ตอบ
Why?
จูเนียร์น่ะอยู่ชั้นไหน
Three.
ว่าย
Three.
Three อะไรล่ะ
Three. P three.
P P1 P2 P
P three.
โอ้โหอันนี้มันสิแก่เลย
Broccoli.
แก่ อันนี้
Book.
อ่อนแก่
Book. Broccoli.
บรอกโคลี
Not broccoli, but broccoli.
โว้ย
Broccoli, broccoli. Broccoli is green.
โอ้ย
Broccoli, broccoli, broccoli.
อยากเมื่อบ้านยายบ่
<laughs> Yes.
ชอบหม้องใดอยู่บ้านยาย
Your house.
Your house
Grandma house.
อ๋อคิดถึงหม้องใดมันหึคิดถึงหม้องใดเจนเจนไป
Tete house.
โอ้บ้านเต้เต้น่ะ
And then your and grandma house.
อ๋อเจนมาเฮา
And Oo house.
โอ้บ้านนี้โอ้ยคิดถึงสมบัติของนอน
Yes, I do.
แล้วคิดถึงไอ้ที่นั่งเล่นตรงโซฟาไหมเย็นๆนอนสบาย
Yes. Yes, I do miss.
คิดฮอดบ่ตักบาตรยามมื้อเช้าใส่บาตร
Yes, yes, yes.
ชอบบ่
Oh!
ฮะชอบใส่บาตร
Yes. Do, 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 do.
<laughs> ใส่บาตรใส่บาตรยามมื้อเช้าจูเนียร์มักบ่
Yes.
อืมพระให้พรจูเนียร์เว้าเป็นบ่พระให้เว้า
Yes, I do. No, I don't.
โอ้ย
No, I don't.
อะไรนะเขาให้พระให้พรตอน <laughs> บ่แม่นเอ้ยนั่นบูชาดอกไม้
Mm.
คิดฮอดอยู่แม่นบ่
Yes.
อยากไปไหมล่ะ
Yes.
เอ้ยเอาออกยายทำไมผมยายน่ะ
ดีแล้วนี่สวย
เฮ้ยสวยสวยอะไร
เนี่ยตกลงมา
ไม่สวยหรอกแก่แล้วจูเนียร์ชอบอาหารอะไรที่สุดอาหารชอบอะไรที่สุดนะชอบมากที่สุดคืออาหาร
ไก่ทอด
ฮะ
Fried chicken.
Fried chicken
Yep.
<laughs> อยากไปบ้านเต้เต้ไหม
Yes.
ไปทำอะไร
No, no, no.
อ๋อ
Yes, yes, yes. No, no, no.
เต้เต้
I cannot play game.
ตอนนี้เต้เต้ก็เล่นเกมมันละ
But I wanna play game.
อืม
I play game.
บ่ไปหายายทวดบ่
No, I want to play game.
ยายทวดเฮ็ดหยังอ้อ อุ้ยอันนี้อ่อนคักอ่อนคักอ่อนคัก นี่ในนี่อ่อนคัก อีมีนา
อะไร
อีมีนา
ถูกไหม
อีมีนาบูชาดอกไม้ บ่ รถใครอะรถใครมาหน้าบ้านเรา เอาเร็วๆหาผมงอกให้ยายหน่อย จูเนียร์ ดูที่ผมขาวนะดูให้หน่อย
ไหนตรงไหน
ตรงกลางกลางน่ะ เมื่อวานนี่
ไม่เห็นเลยไม่เห็น ต้องมีแหนบก่อนถึงจะมีพลัง ต้องมีแหนบก่อนถึงจะมีพลัง
หวานอยู่ หวานหวานจูเนียร์กี่นาทีแล้วนี่ กี่นาทีแล้วลูก
7
เราเอา8 นาที
โอเค ก็8 นาทีแล้ว
<laughs>
ถ้าถึง9 นาทีก็ตัด
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe
นี่คือเงิน
จูเนียร์เด้
This is money we'll get if you get to at least
อ จูเนียร์ เฮ็ดไป
10,000 views.
ชีวิต อยู่กรุงเทพมืออยู่นำหลาน หลานก็ไปโรงเรียน
Please subscribe. We'll have money.
ได้เวลาก็ไปรับ ก็บ่คืออยู่บ้านเฮา ดอก
We're poor right now. No, we are not.
อยู่กรุงเทพ ก็ได้
But we need more money. Please support us.
หลานก็ไปโรงเรียนยังเว้นมากะ นั่งท่าพุ่นละ ได้เวลา ก็ไปรับ เฮียไหนก็สอบเฮียไหน
Yes, we got
ขอให้เฮียไหนสอบผ่านเด้อ เฮียไหนสอบหยังก่อนเฮียไหน ฮะ
In 10
อินเทน
โอนี่
โอเน็ต
โควต้า
โคต้าเอาโคต้าไม่ได้สอบนะ
สอบไปแล้ว สอบไปแล้ว
โอ้ยโคต้าเขาผ่านแล้วแต่เขาไม่เอาเขาเลือกวิชาเขาเลือกสายอื่น
ทำไมอ่ะ
เฮียไหนน่ะ
มันดีแล้ว เอาเมื่อกี้นะเขาเอาโควต้าแต่เปลี่ยนใจ
เขาจะเอา EP วิทย์คณิต
ทำไมอ่ะ
โควต้าไอ้โควต้าเอกเขาได้อีก EP อะไรนะไม่ใช่วิทย์คณิต
งั้นเขาไม่ผ่านอ่ะ
ผ่านเฮียไหนเขาได้เรียบร้อยแต่เขาจะสอบเอาใหม่
แต่ สอบเอาใหม่ทำไมอ่ะ
สอบเอา EP วิทย์คณิต gifted เฮียไหนนะเขาเก่ง ทำได้อยู่แล้ว ไหนน่ะ
แล้วทำไมมันสำคัญ
สำคัญที่การเรียนน่ะ อะไรจะสำคัญกว่าการเรียน
ไหน มันน่าจะรับปริญญาแล้วเหรอ
ยังครับ ยังไม่รับ
เพราะมันไม่สำคัญ
สำคัญมากที่สุดก็คือการเรียนจูเนียร์ล่ะ
เอ้าแล้วเรื่องเงินอ่ะ
เงินก็สำคัญถ้าเราไม่เรียนเราจะไม่มีเงิน
แล้วอะไรสำคัญมากกว่าบอกเฮียมาหน่อยได้ไหม
การเรียนถ้าเรามีความรู้มีการศึกษาเราก็ สามารถทำงานอะไรก็ได้
แต่ถ้ามันไม่มีเงินอ่ะแต่ถ้ามันไม่มีเงินอยู่ในโลก
สอบอะไรก็ได้ อ้าวเงินน่ะมี
จะทำไงอันไหนสำคัญกว่า
เอา ถ้าเราไม่ทำงานเราจะมีเงินไหมล่ะ ถามหน่อย
ฮะ
ถ้าเราไม่มีงานเราไม่มีความรู้แล้วเราจะหาเงินได้ยังไง
แต่ถ้ามันไม่มีเงินอันไหนสำคัญกว่า
อ้าวเงินก็ต้องมีงานก็ต้องมีการความรู้ก็ต้องมี
เอาเลือกหนึ่งอันเท่านั้น
เลือกกับความรู้ถ้ามีความรู้ไม่อดตาย ถ้ามีเงินถ้าไม่มีความรู้ ก็โดนเขาหลอก
ถ้าเป็นเนี่ยไม่เอานั้นนะ จะเอาเงิน
โดนเขาหลอก นับเงินก็ไม่เป็นทอนเงินก็ไม่เป็นโดนเขาหลอก
ถ้าเป็นเนี่ยก็จะจ่ายคนให้สอนเนี่ย
อ้าวไปเรียน
<laughs> แล้วก็จะได้เงินเยอะกว่า
อันนี้นี่เนี่ยก็ไปเสียเงินอยู่เนี่ยไปเรียนเนี่ย เสียเงินเรียนอยู่เนี่ย
เอาก็เสียเงินอยู่แล้วนี่
ก็ใช่
<laughs> ก็หลอก
เนี่ย แหมถ้าไม่เรียนแล้วจะไปมีเงินได้ยังไง ไม่มีความรู้ใครจะไป
เอาแต่ถ้ามีอ่ะ
จ้างเราล่ะ
เอาก็นั่นแหละเนี่ยถามว่าสำคัญหรือสำคัญอะไรนะ
สำคัญคือการเรียน
โอเคแต่การเรียนแต่ไม่ได้เงินนะ
การศึกษา ได้เรียนจบมา
ไม่ได้อันนี้เนี่ยสมมุติว่ามันไม่ได้จะเลือกอะไรหนึ่งอันเท่านั้น
อุ้ยได้ได้ได้ ถ้าเรามีความรู้
11 นาทีแล้วหน่อย
เอาเหรอ เอามาบ๊ายบายก่อน มาเถียงกันเรื่องเงินเรื่องความรู้อยู่นี่แหละอ่ะ
เอาเนี่ยแค่อยากรู้
ครับ
ว่ายายจะเลือกแบบไหนยายจะเลือกเงินให้จ่ายคน
ยายจะเลือกให้หลานน่ะ เรียนสูงสูง เรียนภาษาอังกฤษให้
เงินก็จ่ายคนให้อะไรนะสอนไง
เก่งๆ
แล้วอันนั้นน่ะที่เนี่ยบอกก็คือมันไม่มีเงินอยู่ในโลกเลยว่าเนี่ยเงินน่ะเนี่ยสามารถเป็นอีลอนมัสก์ได้นะเนี่ย
เก่ง โอ้มีสิลูก มันมาหาเราเองแหละ ถ้าเรามีความรู้น่ะ
นี่เนี่ยสามารถมีเนี่ยสามารถเป็นอีลอนมัสก์อะเริ่มจากคนที่โง่ๆกลายเป็นคนรวยๆแล้วก็ฉลาด
อีลอน ว้ายอีลอนมัสที่ไหน
อีลอนมัสก์ที่คนที่รวยที่สุดในโลก
นะเขาโง่เหรอ ถ้าเขา
เขาตอนแรกอะเขาโง่แล้วตอนนี้กลายเป็นฉลาดเลย
ไม่โง่ ถ้าเขาโง่เขาจะหาเงินได้ยังไงอ่ะ เขาไม่โง่เขาฉลาด ก็ต้องมีความรู้แหละอ้าว
เขาเริ่มจากคนโง่ถึงคนรวยอะ
โอ้โหคนโง่จนถึงคนรวยสงสัยเขาเรียนไปเรื่อยๆนั่นแหละลูกเอ้ย
แปลว่าเงินสำคัญกว่า
โอ้ย เงินก็สำคัญนั่นแหละ เราก็เรียนไปเพื่อเราจะหาเงินแหละ ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไม่มีเงิน
12 นาที
โอเค <laughs> บ๊ายบาย
บา
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ย เอาของ subscribe
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จูเนียร์กดติดตามด้วยนะคะ
subscribe กดแชร์กด subscribe กดแชร์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์กดไลค์กดไล่ค์กดไลค์กดไลค์อย่า
ใช
dislike ถ้า dislike เราจะแฮกเขาล้อเล่นล้อเล่นสวัสดี
สวัสดีจ้า เจอกันใหม่
เจอกัน